สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Monse the Fake แล้วนะคะ วันนี้นะคะมะลินะคะมากับในกล่องนี้เลยนะคะ กล่องใหญ่ๆนี้เลยเนาะมะลิไม่ได้ทานสิ่งนี้มานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทานจริงๆแล้วเป็นการสนองนี้ตัวเองนั่นเองนะคะ เราจะมาลองดูกันนะคะว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องพวกนี้นะคะ เป็นอะไรกันบ้างนะคะ ลองดูกันเลยค่ะ และสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้าเค้กนั่นเองค่ะท่านผู้ชมเค้กของเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างกับเค้กทางบ้านเรานิดหน่อยนะคะ ไม่ได้มากมาย แต่ก็มะลิก็ไม่เคยชิมนะคะ ว่าเค้กของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวมาลองกันดูเลยดีกว่านะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน ไปเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่าค่ะท่านผู้ชมจะได้ไม่เสียเวลาเนาะและนี่ก็เป็นกล่องแรกนะคะ กล่องแรกที่มะลิจะลองเนาะเรามาเปิดดูกันดีกว่านะคะว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง โอ้หน้าตาของเขาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะมีตัดสีเขียวด้านล่างนะคะ เป็นชั้นเป็นชั้นกับตัวสีน้ำตาล นี่ก็คือ Nutella Pistachio นะคะ ก็เป็นถั่วนะคะ ถั่วของทางฝรั่งเขานะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติเขาอร่อยหรือเปล่า ทางด้านหน้าเขาเหมือนเคลือบน้ำตาลหรือเคลือบอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะอดใจรอไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้คือน้ำลายแตกมากเวอร์เนาะลองชิมกันเลยดีกว่านะคะว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ นี่นะคะทุกคน น้องเขาดีมากๆเลยค่ะทุกคน ตัวพิทาชิโอเนี่ยก็มันๆเนาะ แล้วก็จะมีความเป็นนูเทลล่าช็อกโกแลตนูเทลล่านะคะ อร่อยมากแล้วมันเข้ากันมาก มันเข้ากันแล้วมันก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ ไม่มีความแบบหวานโดดมากไปกำลังลงตัวกำลังพอดี ไม่ได้หวานจัดเนาะ ดีมากเลยอ่ะชิ้นนี้คือดีมากๆเลย ถามว่ามาริชอบไหมอันนี้ชอบมากเลยนะ มีความมันของถั่วพิทาชิโอ ปกติมาริก็ชอบทานถั่วพิทาชิโออยู่ แต่วันนี้มาผสมผสานกับนูเทลล่าช็อกโกแลตนูเทลล่าที่เป็นแบบทาตัวขนมปัง ซึ่งมันก็ชอบมาริก็ชอบอยู่แล้วเนาะ อันนี้มาริก็จะให้คะแนนเลยนะคะ สำหรับกล่องนี้นะคะ Nutella Pistachio Cake นะคะ กล่องแรกเนาะ กล่องแรกเลย ก็ให้คะแนนไปเลยดีกว่านะคะ 9 คะแนนเลยค่ะ เพราะว่า เขาอร่อยมากเลยจะไม่ขอบอกชื่อร้านนะ ทักว่าอะไรไม่อร่อยเดี๋ยวเขาจะมาว่าเราได้นะคะ ว่าเราไปว่าร้านเขาไม่อร่อยเนาะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับชิ้นที่2ของเรานี้นะคะ ก็คือบลูเบอรี่ชีสเค้กนั่นเองนะคะ หน้าตาของเขาน่าทานมากเลยค่ะ ดูชีสสิคะชีสเขาแบบขาวแบบโพลนมากเวอร์แล้วตัวซอสบลูเบอรี่นี้ก็น่าทานมากๆเลยค่ะอุ้ยมะลิน้ำลายแตกแล้ว ดูเหมือนว่าข้างด้านล่างเขาจะมีเหมือนเขาเรียกอะไรแครกเกอร์บดนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าอะไร crumb เหรอ คืออยู่ด้านล่างเป็นฐานรองนะคะ แล้วก็จะมีตัวชีสเค้กอยู่ด้านบนตัวชีสอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีตัวซอสของบลูเบอร์รี่เนี่ยราดทับอยู่ด้านบนนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวเม็ดๆด้วยนะคะ ตัวผลของบลูเบอร์รี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงเนาะนี่นะคะ ทุกคนนี่ให้ดูให้ดูให้ดู สำหรับเจ้าตัวบลูเบอรี่ชีสเค้กนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยมะลิไม่ทานชีสเค้กสักเท่าไหร่นะคะบลูเบอรี่มะลิก็ไม่ค่อยทานเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยชอบเขานะคะ แต่วันนี้ก็ลองทานแล้วเขาค่อนข้างที่จะลงตัวกันมากๆเลยเข้ากับตัวชีสเค้กนะ crumb ด้านล่างนะคะ แล้วก็ตัวซอสที่อยู่ด้านบนคือเขาเข้ากันหมดเลย นุ่มทานง่ายค่ะ ทานง่ายมาก ไม่รู้สึกว่ามันเลี่ยนเกินไป และไม่รู้สึกว่ามันเปรี้ยวตัวซอสเกินไปนะคะ ร้านขนมบริเวณแถบตะวันออกกลางนี่เขาจะทำขนมออกมาได้หวานแบบน้ำตาลเชื่อมมากๆเลย แต่ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาทำออกมาดีมากๆเลยนะคะ กล่องแรกก็ทำออกมาดีมากเลย โดยที่ไม่มีความรู้สึกว่ามันเลี่ยนมากๆหรืออะไรเลย รู้สึกว่าทานง่ายแล้วก็ทานได้เรื่อยๆนะคะ โดยรวมมันอร่อย แต่มะลิไม่ชอบทานชีสเค้กและบลูเบอรี่นะคะ โอเคมะลิจะให้คะแนนสิ่งนี้ 7 คะแนนแล้วกันค่ะทุกคน โดยรวมแล้วอร่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบทานบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะ ลองดูนะคะนี่เราไปที่ชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ และชิ้นต่อไปนี่เลยนะคะ ทุกๆคนมาในกล่องแบบเป็นชิ้นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นแบบตัดออกมาจากตัวเค้กเนาะสิ่งนี้นั่นก็คือนะคะแครอทเค้กนั่นเองค่ะทุกคนมะลิไม่เคยเกิดมาไม่เคยทานแครอทเค้กเลยนะคะ นี่จะเป็นครั้งแรกในการชิมแครอทเค้กของมะลิเลยนะคะมะลิไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ย โดยรวมแครอทเค้กเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าครั้งแรกที่เห็นก็คือแปลกตาเหมือนกันรู้สึกมันเหมือนกับเค้กกล้วยหอมยังไงก็ไม่รู้เนาะสีด้วยสีของเขานะคะ แล้วก็แบบมีความเนื้อด้านในจะมาลองกันดูดีกว่านะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ หน้าตาของเขาเนี่ยก็จะมีแบบตัวเหมือนน้ำเชื่อมเคลือบด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนเมล็ดพิสตาชิโอนะคะโรยด้านบนด้วยเนาะและรู้สึกว่าด้านในตัวเค้กเนี่ยจะเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นตัวแครอทหรือว่าธัญพืชบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมดูเลยนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะมะลิจะได้บอกได้ว่ามันคืออะไรและรสชาติมันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะมะลิจะชิมคำขนาดนี้เลยนะคะ ทุกๆคน นี่นะ ปิดดีกว่า <laughs> โอ้ยเห็นสีหน้าแล้วก็บอกได้แล้วนะคะ ว่ารสชาติมันต้องเป็นยังไง จะมาอธิบายนะคะ รสชาติโดยรวมมะลิไม่เคยทานแครอทเค้กมาก่อน ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะมีกลิ่นและรสชาติเป็นยังไง ที่สัมผัสได้จากการทานเข้าไปแล้วแตะลิ้นครั้งแรกเลยก็คือกลิ่นของนะคะ cinnamon นะคะ cinnamon เนี่ยแรงมากๆ ปกติมะลิเกลียด cinnamon ที่สุดเลย จริงๆก็คือไม่ทาน cinnamon เลยนะคะ แต่มาวันนี้ก็คือได้ทานไปละได้ชิมไปละรับรู้แล้วว่าแครอทเค้กคืออะไรและแครอทเค้กนั่นเป็นอย่างไรนะคะ ปกติเนี่ยมะลิจะได้ยินแฟนของมะลิพูดบ่อยๆเลยนะคะว่าอุ๊ยฉันอยากทานแครอทเค้กฉันจะกินแครอทเค้กรู้ไหมว่าสิ่งที่ฉันชอบคืออะไรแครอทเค้กแต่มะลิก็ไม่เคยคิดเลยว่าแครอทเค้กของเขาจะรสชาติเป็นแบบนี้เนาะสำหรับคนอื่นที่ชอบนะคะ cinnamon อาจจะรู้สึกว่ามันอร่อยก็ได้นะ แต่ว่ามะลิโดยรวมมะลิเองมะลิไม่ชอบทาน cinnamon เอาซะเลยเนาะรสชาติดีนะคะไม่หวานมากแต่มันมีกลิ่นของ cinnamon แรงมากๆแล้วก็ตอนที่ทานเข้าไปเนี่ยรู้สึกเหมือนจะกัดตัวธัญพืชหรืออะไรสักอย่างที่มันอยู่ด้านในนะคะ แต่ก็บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไร เพราะว่าตอนที่เคี้ยวอยู่เนี่ยกลิ่นของ cinnamon คือแบบ ดิฉันทรมานมากก็เลยต้องดื่มน้ำตามเข้าไปนะคะเพราะว่าไม่ไหวแล้วสำหรับแครอทเค้กเจ้าตัวนี้นะคะ เจ้าน้องตัวนี้เลยนะคะ ก็มะลิก็ขอ say goodbye สำหรับน้องตัวนี้นะคะมะลิขอให้คะแนนแบบที่มะลิจากใจมะลิเลยเนาะก็คือ 4 คะแนนแล้วนะคะ เพราะว่า มะลิไม่ชอบความเป็น cinnamon ด้านในเค้กเลย อะไรที่มันมีแบบ cinnamon ผสมอยู่มะลิก็ไม่ทานเลยนะคะจริงๆ เพราะว่าการได้กิน cinnamon เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับเราได้กินพะโล้อะเครื่องพะโล้นึกออกปะเหมือนเราแบบตักน้ำพะโล้แล้วเผลอตักแบบโดนแบบ ตัวเครื่องพะโล้เข้ามาในปากเรา แล้วมันเป็นความติดอยู่ในหัวเราคือนั่นคือพะโล้มะลิรู้นะว่าฝรั่งเขาชอบทานขนมหวานเขาก็จะมีส่วนผสมของ cinnamon เยอะมาก แต่สำหรับมะลิไม่ได้อะมันก็ยังตัดหัวจากตัดความคิดจากพะโล้ไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งเจ้าแครอทเค้กเนี่ยเขาใส่ด้วยนะคะ ตัว cinnamon เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ไปทานได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็ say goodbye ได้เลยนะจ๊ะ และสำหรับชิ้นที่ 4 นี้นะคะ ทุกๆคนนี่นะคะ อันนี้ก็คือ raspberry นะคะชีสเค้กนั่นเองนะคะทุกคนหน้าตาเขาดูดีมากๆเลยนะคะ ตัวชีสเค้กของเขาก็ค่อนข้างหนาเหมือนไขมันหมูเลยเนาะส่วนด้านล่างเขาจะมีเหมือนเป็นตัว crumb ตัวรองพื้นนะคะมะลิไม่แน่ใจว่าเขาทำมาจากอะไรทำจากแครกเกอร์บดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ตัวชั้นต่อไปเขาก็จะใส่เป็นซอสนะคะจะเป็นซอสราสเบอร์รี่นะคะแล้วก็จะมีตัวชีสเค้กหนาประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะราดซอสราสเบอร์รี่อีกทีหนึ่งก็จะมีเจ้าตัวราสเบอร์รี่อยู่ ตะมุตะมิอีตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นแบบแช่แข็งหรือยังไง แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าอะไรสีเหลืองๆนี่น่าจะเป็นชีสหรือเปล่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็จะไปเริ่มกันดูดีกว่านะคะ อุ้ยราสเบอร์รี่ก็คือแบบยุ่ยมากเลยนะคะ ยุ่ยแบบติดนี้มาเลยดูดูดูทุกคนดู เห็นใช่ไหมคะ เขามีความนุ่มมาก เป็นแบบชีสเค้กที่ใหญ่มากๆ หนามากๆ แล้วก็นุ่ม ราสเบอร์รี่ไม่เปรี้ยวมากนะคะ ก็คือพอหวานๆ เปรี้ยวๆ ตัวเจ้าราสเบอร์รี่ที่อยู่ด้านบนนี้ก็ตัดง่ายกินง่ายมาก นุ่มไม่แข็งนะ ใช้ช้อนตัดก็ตัดได้เลย ตัวนี้เหลืองๆนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร อาจจะเป็นแผ่นน้ำตาลอะไรสักอย่างก็เพิ่มความหวานหรือเปล่า ส่วนทุกอย่างค่อนข้างลงตัว อยากให้มีความเป็นราสเบอร์รี่กว่านี้นะคะ แบบอยากให้มีความเปรี้ยวของราสเบอร์รี่มากกว่า กินแล้วรู้สึกว่า อ๋อ ราสเบอร์รี่ อันนี้ซอสเขาก็จะแบบจะหวานก็ไม่หวาน จะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว แบบบอกไม่ถูก แบบมันอยู่ตรงกลาง แล้วรสชาติมันก็นิ่มๆ แปลกๆ เนาะ โดยปกติไม่รู้ว่าราสเบอร์รี่ชีสเค้กเนี่ยเขาจะต้องเป็นรสชาติแบบนี้ด้วยหรือเปล่า อันนี้มะลิไม่รู้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ตัวชีสเค้กราสเบอร์รี่นี้นะคะมะลิก็จะให้คะแนนเลยนะคะ 6 คะแนนแล้วกันค่ะสำหรับเจ้าตัวราสเบอร์รี่ชีสเค้กนี้เนาะ และนี่ก็คือชิ้นที่ 5 ของเรานะคะทุกคนก็จะมาในรูปแบบสามเหลี่ยมเหมือนเจ้าตัวแครอทเค้กนั่นเองนะคะ สีเขาก็จะคล้ายๆกันเนาะ สิ่งนี้นะคะก็คืออินทผลัมนะคะ เป็นเค้กเป็น date cake นะคะ เจ้าอินทผลัมเนี่ยจะมีความหวานในตัวของเขานะคะ ความหวานโดยธรรมชาติของเขา เราจะมาลองกันดูเลยดีกว่านะคะสำหรับเจ้าตัวอินทผลัมเค้กอินทผลัมอันนี้นะคะ จะรสชาติเป็นยังไงลองดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเขานะคะ หน้าตาของเขาก็จะมีเหมือนตัวถั่วเมล็ดถั่วบางอย่างนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าคือถั่วอะไรนะคะโรยอยู่ด้านบนเนาะนี่นะคะ เขาโรยอยู่ด้านบนแล้วก็ตัวเนื้อเค้กเนี่ยเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะ น้ำตาลเข้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนแบบซอสอะไรบางอย่างน่าจะหวานๆแหละราดอยู่บนนี้นะคะ นี่นะคะมาริจะชิมคำนี้เลยนะคะทุกๆคน อ่ะนับไปพร้อมๆกัน 1 2 3เห็นเงียบๆไม่ค่อยมี react นั่นก็คือทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามาริคิดอะไรอยู่ ไม่อร่อย <laughs> เออใช่ค่ะ อยากจะบอกว่ารสชาติเขาเหมือนกับเค้กกล้วยหอมมาริชอบเค้กกล้วยหอมมากนะ แต่ดัน มีกลิ่นของ cinnamon อยู่ในนี้มาริไม่ทาน cinnamon ไม่ชอบ cinnamon ต่อให้ทำอะไรมาก็จะไม่กินนอกจากว่าน้ำพะโล้หรือข้าวขาหมูที่แบบเป็นน้ำจากข้าวขาหมูเนาะอันนั้นคือมาริก็จะทานแต่ถ้ามาอยู่ในของหวานอะมาริไม่ทานเด็ดขาดเพราะมันไม่อร่อย มันจะทำให้เรานึกถึงต้มพะโล้ที่มีเครื่องพะโล้แรงๆนั่นหนึ่งในนั้นก็คือ cinnamon เนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงแต่โดยรวมมะลิไม่ชอบนะคะความหวานและความมันของเขาเนี่ยความหวานของเขาจะไม่ค่อยเยอะนะจะเป็นระดับกลางทานได้เรื่อยๆสำหรับคนที่ชอบทานขนมเค้กจะสามารถทานได้เรื่อยๆแต่ไม่ควรทานทุกวันนะคะเพราะว่าของหวานเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายของคนเราอยู่แล้วนะคะทุกๆคนมะลิไม่แนะนำให้ทุกคนทานแบบทุกๆวันเนาะอยากจะให้ทานแบบอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ก็สักครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งแค่นั้นพอนะคะแต่ไม่ต้องทานเยอะเนาะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเนาะมะลิเป็นห่วงนะคะสำหรับเจ้า date cake นี้นะคะก็ด้านในก็จะมีเนื้อของเดทอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะมากและที่สำคัญก็คือกลิ่นของ cinnamon แรงมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะแรงพอๆกันกับตัว carrot cake เลยนะคะตัว date cake นี้มะลิก็จะให้คะแนนอยู่ที่นะคะ 4.5 คะแนนแล้วกันค่ะเพราะว่าอร่อยกว่านิดนึงเนาะสำหรับตัวนี้อร่อยกว่าตัว carrot cake นะคะโอเคเราไปต่อกันที่ชิ้นสุดท้ายของเราเลยดีกว่านะคะทุกๆคนและชิ้นสุดท้ายสำหรับวันนี้ของเรานะคะ มะลิก็จัดให้เขามาอยู่ที่ท้ายสุดเพราะว่ามะลิก็ชอบมากๆเลยนั่นก็คือนะคะ Red Velvet Cake นั่นเองค่ะทุกคนนี่นะคะหน้าตาเขาจะแบบเรียบๆราบๆอย่างนี้เนาะแต่มะลิคิดว่ามันอร่อยก็เลยจัดไว้เป็นอยู่หมวดสุดท้ายเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Red Velvet นี้นะคะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบเรียบๆแล้วก็ในแต่ละชั้นของเขาเนี่ยเขาก็จะซ่อนสีแดงของเนื้อเค้กแล้วก็ตัวครีมนะคะเป็น layer แต่ละชั้นแต่ละชั้นขึ้นมาเนาะน่าจะอร่อยน่าดูเลยนะคะเราจะเริ่มตัดเลยนะคะตัดจากตรงนี้นะคะปึ๊บมาแบบนี้เลยนี่ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะนี่ ดูให้ดูอ่ะ ไม่ต้องเคี้ยวเลยตักใส่ปาก นี่นะคะดู ตักใส่ปากก็คือ ละลายไปเลยนะคะ ฟินมาก แต่มีอย่างหนึ่งที่สะดุดลิ้นมะลิเนาะสิ่งที่สะดุดลิ้นมะลินั่นก็คือนะคะความหวานนั่นเองค่ะเขาอร่อยนะละลายไปกับลิ้นไปกับปากตักเข้าไปปุ๊บละลายแบบหายไปเลยไม่ต้องเคี้ยวเลยไม่มีความ texture ที่เราจะได้เคี้ยวเลยแต่เรารู้สึกถึงตัวเค้กนะถ้าเขา drop หวานลงมานิดนึงนะมะลิจะให้10คะแนนเลยจริงๆก็ชอบ Red Velvet ละก็จะให้คะแนนนะคะน้อยกว่าตัวกล่องแรกของเราเพราะว่ากล่องแรกเปิดมาแบบถูกใจมากชอบมาก I love กล่องนี้ก็จะให้อยู่ที่นะคะ 8.5 คะแนนแล้วกันค่ะสำหรับเจ้าตัว Red Velvet นะคะ ปกตินะมะลิไม่ทานหวานนะคะ ทานหวานทานแต่ก็ทานไม่บ่อย แล้วก็ทานไม่มากไม่ชอบทานของหวานเยอะ ซึ่งอะไรถ้ามันหวานเกินไปมะลิก็จะไม่ทานนะคะมะลิรู้ตัวว่าตัวเองอะติดของหวานมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะดีกับสุขภาพของเรา ซึ่งที่สำคัญเลยทุกคนนะคะ ลดน้ำตาลจะดีที่สุดใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานหรือลดความหวานลงนะคะ จากการทานอาหารทั่วไป อย่าคิดว่าการทานให้อร่อยแต่ปากเนี่ยมันดีต่อสุขภาพ มันรู้สึกดีตั้งแต่ตอนครั้งแรกที่เราทาน แต่มันไม่ได้รู้สึกดีตอนที่เรานอนอยู่บนเตียงแล้วรักษาตัวเองนะคะทุกๆคน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนอะมารักษาสุขภาพกันนะคะ ทานคลีนได้ก็ทานออกกำลังกายได้ก็ออกลดหวานลดเค็มได้รีบลดเลยนะคะทุกคนก่อนที่มันจะสายเกินไปสำหรับวันนี้มะลิก็ค่อนข้างที่จะชอบการทานเค้กมากเลย เพราะว่ามันอร่อยมากเพลิดเพลินมากกับเจ้าเค้กนะคะ และคลิปนี้นะคะเราก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับทุกๆคนที่ดูมาจนถึงตอนจบ แล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามมะลิแล้วก็ดูคลิปมะลิทุกๆคลิปเลยนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันและมะลิก็สัญญาว่ามะลิจะผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีกเยอะๆนะคะแต่วันนี้นะคะต้องลาไปก่อนจริงๆแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆทุกๆคนนะคะ ที่รับชมกันมาใครอยากดูลุคแต่งหน้าลุคนี้นะคะ ไปดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนจริงๆแล้วค่ะ พูดมากๆเลยวันนี้โอ้ยไม่รู้ดีดอะไรมา จบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนใครไม่กดก็ให้จี้แตก บ๊ายบายค่ะ
Monster kill.